เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ ผลไม้อย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ นั่นคืออินทผลัมนะคะ หลายๆคนรอคอยค่ะ
ครับ
ไปที่ชัยภูมิกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการเปิดสวนให้เข้าไปเก็บกันถึงต้นไปชิมกันเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะ คือที่บ้านหัวสะพานตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ เจ้าของสวนนะคะนายพจน์การสันเทียค่ะ บอกว่าอินทผลัมของเขาบนพื้นที่หนึ่งไร่นี้เปิดเป็นสวนกรณีพิเศษให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามา ชิมอินทผลัมกันสดๆจากต้นนะคะ แล้วก็มีการจำหน่ายด้วยนะคะ โดยบอกว่าราคาณขณะนี้เนี่ยเป็นการจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาค่อนข้างสูงเลย
โอ้ครับ
แต่ว่า เป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
เพิ่งออกไง อะไรที่ออกใหม่ๆอ่ะราคามันจะสูงหน่อย แต่เดี๋ยวออกกันเยอะๆราคาก็จะค่อยๆย่อลงมา
ค่ะ ค่ะ ทุเรียนย่อลงไหมคะ
เออ แต่ทุเรียนไม่เลยเนาะ เออ
<laughs> ค่ะอ้าวที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวก็ให้ความนิยมมานะคะ ในปีก่อนๆที่ผ่านมาเขาจะมาถ่ายรูปอินทผลัมนะคะ แล้วก็ สายพันธุ์ที่มีการชื่นชอบและขายดีมากๆเลย คือสายพันธุ์บาฮีหนึ่งสามหกค่ะ ก็จะเป็นลูกแบบสีแดงคล้ำๆหน่อยนะคะได้รับความนิยมค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งคือบาฮีเหลืองหนึ่งศูนย์สี่อันนี้จะออกเป็นสีเหลืองหน่อยนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวค่ะ
คิดว่าหลังเกษียณนะครับ
ครับ
ก็อยากจะมาอยู่บ้านอยากมีสวน อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งก็เลยลองอินทผลัมครับผม
ครับ หากมีเอ่อ นักท่องเที่ยวเพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งนี่เอ่อยินดีที่จะให้เข้ามาเบิ่งแหน่บ่ครับ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับช่วงมันเอ่อเต็มที่นี่น่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนใดครับ
ประมาณปลายเดือน เนี่ยครับปลายเดือน มิถุนาเนี่ยครับ